สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการปรับภาพกราฟิกในเกม อาโอ วี กัน จะมีวิธีการทำอย่างไร เรามาเริ่มรับชมกันเลยครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไปที่ปุ่มฟันเฟืองทางด้านขวามือบนเลย เราจะเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดไปที่ทั่วไป มาในส่วนคำว่าทั่วไปแล้วจะมีการตั้งค่ากราฟิกต่างๆนะครับ มาดูที่ส่วนบนสุดภาพ เอช ดี ถ้าเกิดเราตั้งไว้ที่มาตรฐาน ภาพจะค่อนข้างเบลอแล้วแตกนะ ก็แนะนำให้ปรับไปที่สูงถึงสูงมาก แต่สูงมากมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ก็แนะนำปรับไปแค่สูงพอนะครับ การแสดงผลแนะนำให้ปรับไว้ที่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณปรับไว้ที่ต่ำมากเนี่ย กราฟิกจะค่อนข้างเบลอๆแล้วพุ่มไม้จะไม่สวยเลย เราจะไม่เห็น skin ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ skin ฝั่งตัวเองด้วยนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าเกิดจะปรับต่ำมากเนี่ย แนะนำให้ปรับมาต่ำ หรือถ้าพอไหวก็ไปกลาง กลางเนี่ยค่อนข้างจะโอเคสุดแล้ว มาในส่วนของ Particle นะครับผม Particle เนี่ยเป็นพวกการแสดงของ skill ซะส่วนใหญ่นะครับ คือถ้าเกิดใครมี skin ที่ค่อนข้างสวยเนี่ย แล้วเกิดคุณปรับไว้ที่สูงมากเนี่ย อาจจะค่อนข้าง lag นะครับ เพราะว่า skill จะรายละเอียดเยอะ ก็ใครที่สเปคไม่แรงนะครับ ของเครื่องมือถือก็แนะนำให้ปรับไปที่สูงพอนะ ต่อมาเรื่องของแสง แสงนี่ก็ปรับตามความชอบเลยครับ ใครชอบสว่างมากก็ปรับให้สุดไปเลย ใครไม่ชอบสว่างมากก็ไว้ที่คำว่าแนะนำหรือว่าตรงกลางนั่นเอง ส่วนต่อไปไปที่สนามรบครับ เรื่องของ เอฟ พี เอส ถ้าเกิดคุณปรับไว้ที่ประหยัดพลังงานเนี่ย แบตของคุณจะหมดช้ามาก แต่มีข้อเสียตรงที่ว่าเราจะเล่นแล้วมันจะไม่ลื่น ตัวอย่างนี้เลยนะครับ ที่ผมทดสอบนาคอส ถ้าเกิดคุณเล่นตัวพรีวิวเนี่ย แล้วคุณปรับไปที่ประหยัดพลังงาน แบตของคุณจะประหยัดขึ้นจริง แต่ไม่สามารถเล่นแบบพลิ้วไหวได้นะครับ มันจะค่อนข้างกระตุกเลยแหละ ทางที่ดีนะครับ ผมอยากให้ปรับไปที่สูงสุดเลย เพราะว่าการปรับไปที่สูงสุดเนี่ย เราจะได้ เอฟ พี เอส ที่สูง เล่นแล้วจะลื่นขึ้นครับ ส่วนเค้าโครงจะเปิดหรือปิดก็ได้ครับ ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย เค้าโครงคืออะไร เค้าโครงก็คือมันจะแสดงเป็นตัวเขียวๆอะ ถ้าเกิดเราเปิดไว้อะ มันจะเป็นเส้นเขียวๆครับ เวลาเรายืนชิดกำแพงเนี่ย มันจะเป็นเค้าโครงรูปร่างตัวละครให้เราเห็นนะครับ ตามคลิปที่แสดงให้เลย แสดง skin creep และป้อม อันนี้ก็คือเปิดไว้สำหรับตัวละครที่มี skin ที่แบบมีผลกระทบต่อ creep และป้อมนะครับ ในการเปลี่ยน skin ป้อมได้ ถ้าเกิดเปิดไว้เนี่ย skin ป้อมก็จะเปลี่ยนตามตัวละครนั้นๆนะครับ เรามาดูกันต่อไปกันเลย เอฟเฟกต์หมอก ไม่ได้สำคัญอะไรมากครับ เปิดเพื่อความสวยงามโดยเฉพาะเลย ตามตัวอย่างในภาพครับ อันที่มีหมอกเนี่ยจะค่อนข้างทำให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ ส่วนอันที่ไม่มีเนี่ยมันก็จะสว่างทั้ง map เลยนะครับ โอเค ก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ